ฉันสบายดี ฉันยังอยู่ที่ทำงานเหรอโอเค โอเคค่ะ
ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องขึ้นแถวแล้วแถวตลอด แปดโมง
สวัสดีวันนี้คุณเป็นยัง I'm fine ค่ะ I'm fine I'm fine ค่ะ เห็นไหมคน I'm fine เนี่ยเต้นอยู่เนี่ย Thank you ค่ะ Thank you Thank you ค่ะ คนนี้ก็บอกเขาทำงานการบิน
เผ็ดไหมน้ำจิ้มวันนี้เผ็ดไหม
เขาบอกทำงานอยู่ที่การบินเพิ่นว่ะ
อ้าวทำไมหนูกินบอกว่ามันเผ็ดวะ หวาน
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามา
มันมีกลิ่นพริกแรงด้วยเนาะ
อาทิตย์หน้าเชิญทำบุญด้วยกันได้นะทอดกฐินวัดปริวาส